มากันที่ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ SUZUKI ครับ นัดชิงชนะเลิศนัดที่สองที่ประเทศมาเลเซียนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็นำภาพบรรยากาศของแฟนบอลทีมช้างศึกทีมชาติไทยของเรารวมไปถึง แฟนบอลทีมชาติมาเลเซียนะครับ บรรยากาศก็คึกคักเลยทีเดียวแหละครับคุณผู้ชม นี่แหละครับสนามบุกิจจาริวนะครับ จุได้ร่วมๆหนึ่งแสนคนได้นะครับ แต่ว่านัดนี้นะฮะกองเชียร์ที่เดินทางมาจากประเทศไทยก็รวมๆ สามพัน ถึง สี่พัน คนได้เลยทีเดียวนะครับ ดูจากการถ่ายทอดสดเนี่ยต้องบอกว่าหนาตามากๆเลยล่ะครับ เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีกลุ่มไพโล กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์นะครับ รวมไปถึงกลุ่มเชียร์ไทย ก็หลายต่อหลายคนเดินทางมาโดยรถไฟ รถตู้รวมไปถึงเครื่องบินนะฮะ จุดมุ่งหมายก็คือมาเชียร์ทีมชาติไทยของเราเพื่อให้นำถ้วย เอ เอฟ เอฟ SUZUKI ครับกลับไปยังประเทศไทย นี่คุณแม่ของน้องตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ภายในบุกิจจาริวครับ มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันกันดีกว่านะครับ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรา นัดชิงชนะเลิศนัดที่สอง สวมชุดแข่งสีแดงนะครับ เนื่องจากว่าทางเจ้าบ้านมาเลเซียนั้นเลือกที่จะสวมใส่ชุดสีน้ำเงิน ซึ่งสกอร์การแข่งขันในนัดแรกที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้น เป็นขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรา ชนะมาก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ โจทย์ในวันนี้นะครับ ทีมชาติมาเลเซียจะต้องชนะทีมชาติไทยให้ได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกันแม่แต่เพียงแค่นาทีที่สี่ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินชาวอิหร่านครับ เป่าลูกโทษที่จุดโทษให้กับทีมชาติมาเลเซียทันที นี่ฮะ ดูภาพช้านอชาลูเนี่ยเตะสุทธินันท์พุกหอมนะครับ แต่กลับเป็นว่ามาเลเซียได้จุดโทษครับ แล้วก็เป็นซาฟิก ราฮิมนะครับ ยิงเข้าไปตั้งแต่นาทีที่สี่ แม่ทำให้ทีมชาติมาเลเซียกลับเข้าสู่เกมได้อย่างรวดเร็วเลยละครับ สกอร์ไล่มาแล้วนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาแรกครับ เป็นนอชาลูนะครับ เปิดให้อินดราสบุตานะครับ เทคตัว โมงเสาแรกเข้าไปให้ทีมชาติมาเลเซียขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์โอ้คุณผู้ชมครับ ตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดจบด้วยสกอร์นี้ก็จะมีการต่อเวลารวมไปถึงดวลจุดโทษกัน แต่ว่าเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังมานะครับ ซาฟิกราฮิมครับแม่ปั่นฟรีคิกเบียดเสาแรกเข้าไปให้ทีมชาติมาเลเซียขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์และก็เป็นสกอร์ที่พวกเขาต้องการนะครับถ้าเกิดจบ เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์นี้จะเป็นทีมชาติมาเลเซียที่พลิก วิกฤตกลับมาเป็นโอกาส คว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ SUZUKI ครับไปครองได้ครับแต่ว่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรายอมซะที่ไหนล่ะครับลูกยิงของสารัชอยู่เย็นถูกปัดออกมานะครับแล้วก็เป็นชาลิวชาปุยครับจมูกไวจริงๆครับยิงมุมแคบให้ทีมช้างศึกของเราไล่มาหนึ่งประตูต่อสามครับ เนี่ยลูกปั่นของสารัชอยู่เย็นจะเข้าอยู่แล้วเชียวล่ะครับ แม่ยังดีนะฮะที่ชาลิวชาปุยนั้นตามมาซ้ำได้เร็วสกอร์รวมสามประตูต่อสามแต่ว่า head to head แล้วทีมชาติไทยของเรา ดีกว่าแล้วล่ะครับก่อนที่ช่วงนาทีที่แปดสิบหกครับ ชนาทิพย์สงกราสินครับ จะมายิงลูกที่สองให้ขุนพลช้างศึกของเราไล่มาสองประตูต่อสามซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่จะทำให้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ SUZUKI ครับ สองพันสิบสี่ มาครอบครองหลังจากที่ห่างหายไปราวๆ สิบสอง ปีด้วยกันนะครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยรวมไปถึงสตาฟโค้ชด้วยนะครับที่นำความสุขคืนกลับมาสู่พี่น้องชาวไทยของเรานะฮะ เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆเลยละครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาฝากด้วยล่ะครับ
เป็นมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โทรเข้ามารับสั่งนะครับให้ ให้น้องๆนักฟุตบอลน้องๆนักฟุตบอลทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มที่ นะครับก็ทุกคนก็ รู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรง แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญจากก้อนดิน คือน้องๆนักฟุตบอล ที่ถวายแด่พระองค์ท่านก็คือ แชมป์ซูซูกิครับ แล้วก็เป็นของขวัญสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทย ซึ่งเป็นการคืนความสุข ให้ในวันปีใหม่ ผมเองก็คงไม่มีอะไรจะพูดนอกนอกเหนือจากขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลที่ไม่ถอดใจแล้วก็ไม่ท้อ แล้วน้องๆชุดนี้ก็ได้ทำมาตลอดสองปี พวกเราก็คงจะเห็นแล้ว นะครับว่าการที่เราโดนไป สามศูนย์ เนี่ย น้องๆทุกคนไม่มีอาการให้เห็นแน่นอนครึ่งแรกอาจจะมีรู้สึกว่าผิดฟอร์มไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะกลับมาเป็นแชมป์ได้นะครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาจากเมืองไทยมาที่ มาเลเซียน้องๆทุกคนรู้ว่าลำบากกว่าจะเดินทางมาถึงขอบคุณแฟนบอลที่อยู่หน้าจอทีวีทั้งประเทศเรารู้ว่าหกสิบกว่าล้านคน รอคอยถ้วยนี้มาสิบสองปีแล้ว นะครับก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยก็มีหน้าที่ทำเต็มที่นะครับแล้วก็ได้เก็บความรู้สึกดีๆนี้ไปสามสมัย แล้วก็มันก็เดินทางมายาวนานเหลือเกิน ซึ่งแฟนบอลก็รอคอยนะครับพอมาเป็นโค้ชปุ๊บเนี่ย มันไม่มีที่ว่างสำหรับคนแพ้แล้วก็ไม่มีอันดับอื่นเลยนอกจากแชมป์ในอาเซียน ซึ่งมันกดดันไหมก็กดดันแต่ถามว่าน้องๆทุกคนเนี่ย ก็ ยอมรับในชะตากรรมก่อนที่จะเดินทางมาเหมือนกัน เสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะครับแต่ ด้วยทุกคนมีความมุ่งมั่นว่าหลังจากเอเชียนเกมแล้วเราผิดหวังเหรียญ น้องๆก็คิดว่าในอาเซียนเนี่ยพอที่จะเอาเหรียญได้อยู่นะ แล้วทุกคนก็มุ่งหน้า ซ้อมหนัก เราไม่ได้สร้างทีมนี้มาแค่เดือนสองเดือน แต่เราสร้างมาสองปีตั้งแต่ซีเกมและเอเชียนเกมแล้วก็มาถึงตรงนี้ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เสียสละ แล้วก็น่าจะเป็นรางวัลที่หายเหนื่อย
ให้ มีพระราชดำรัสให้ให้กำลังใจนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย พอโทรติดได้พูด ทีมชาติไทยยิงลูกแรก และอีกประมาณสักครู่ก็ยิงสองลูกทำให้ทีมชาติไทยชนะครับก็เป็นความปิติของพวกเรานะครับที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงแผ่พระบารมีมาให้เรามีชัยชนะเหนือทีมมาเลเซียครับ